เราจะไปทำซุปมะเขือ ชีวิตติดครกนะคะ คนอีสานนะคะ วันนี้เราจะทำซุปมะเขือนะคะ โดยที่มะเขือกับพริก หอมแดงแล้วก็กระเทียมเนี่ย เราย่างไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็เราก็ได้ทำการลอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ พอเราจะทำแล้วก็เอามาเวฟนิดหน่อย แต่ว่ามะเขือนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวย บางอันก็ลอกออก บางอันก็ลอกยาก เพราะว่าทิ้งไว้นาน ตอนแรกมันก็ร้อนอยู่ มันก็ลอกง่ายนะ แต่พอเรารอให้เย็น มันก็ลอกยากเหมือนกัน แต่ว่าก็โอเค มะเขือม่วงมันยังเป็นเบบีเล็กๆอยู่ มันก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็ จริงๆเราตำพริก หอมกระเทียมพร้อมกันเลยก็ได้ เพราะว่าเราย่างทุกอย่างให้มันสุกแล้วก็นิ่มแล้วก็หอมกลิ่นย่างมากเลยนะคะ ก็ โอ้ ตามด้วยปลาทู จริงๆเมื่อวานเราย่างปลาทูไว้สองตัวนะคะ แต่คิดว่าถ้าใส่หมดสองตัวมันอาจจะเยอะไปนะ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ซุปมะเขือ มันอาจจะเป็นป่นปลาทูแทน เราก็เลยใส่ครึ่งเดียวก็พอ หรือบางคนก็ถ้าอยากได้ความหวานของมะเขือนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใส่ปลาทูไปครึ่งนึง ครึ่งตัวนะคะ เพื่อจะได้ความนัวนิดนึง แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำทีนี้ แบบนี้นะ ยายมองตำ ตำบ่คัก แบบนี้คงทนถาวร ไม่เสียงดัง ใส่ผักแพว หอมชีฝรั่ง หรือผักหอมเป หอมเป หอมแปก็ได้ คนเลยก็ว่าบ่คือกันหรอกค่ะ บางคนก็หอมเป บางคนก็หอมแป ผักชีฝรั่ง ผักชีจีนก็แล้วแต่ อันนี้เป็นอะไร หิวข้าวมาก ชีไทยค่ะ ผงนัวนิดหน่อย ใส่ปลาร้าไหม ร้านแบกข้ามน้ำข้ามภู จากจังหวัดเลยกว่าจะถึงเชียงใหม่ ประมาณนี้ อีกนิดนึงก็ได้ ชิมก่อน ซุปมะเขือค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้อาหารของเราก็จะประกอบไปด้วย ซุปมะเขือนะคะ หมูย่าง แล้วก็มีผัก แล้วก็เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ นิดนึง แจ่วส้มไทยเมืองเลย เป็นแบบนี้บ่ แจ่วส้มไทยเมืองเลย ได้อยู่เด้เนาะ คล้ายๆ เนาะ แต่เฮาบ่ใส่มะเขือเทศ เฮาบ่มี ปลูกไว้อยู่เนาะ
แจ่ว
ปลูกไว้แจ่วอย่างเดียวเลย หมากถั่วพูก็ยังบ่ขึ้นอยู่ จำคุยแนบโป้ง หมูนี่เราก็ซื้อมาเนาะ วันนี้เรามาย่างเอง แต่น้ำจิ้มเราทำเอง เราไม่เอาน้ำจิ้มจากร้าน